อืม
วันนี้เรามาเช่าพระกันนะครับ ที่บิ๊กซีนะครับ บางซื่อนะครับอ่า
อ่ะ
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้อะไรมั่งนะครับที่เขามาเต็มถุงเลยครับ อันนี้เช่ามานานยังครับพี่
น่าจะ
อันนี้เป็นเพชร CZ ใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
เป็นเพชรเพชร CZ ใช่ไหมพี่
อันนี้ไม่ไม่มั่นใจเลยครับที่บอก
คือปิดตานาธนะนะครับ เหรียญไข่หลังพัดยศครับ
ใช่
เหรียญต้องแกะไหม
ครับ
ขออนุญาตแกะนะพี่
ได้ครับ
เช่ามาไลฟ์สดเหรอพี่
อา ส่วนมากจะเป็นไลฟ์อะครับ อา เจ็บตัวพอสมควร
ใช่พี่เพราะเราพระบางทีสภาพใช้หน่อยนิดนึงใช่ครับ
อาใช่ คือ คือเพิ่งมา เพิ่งมาหัดเช่าด้วยแหละครับ
อ๋อครับผม
แต่คราวนี้ก็โดนสอนมาเสียค่าครูเยอะเหมือนกัน
ใช่คือผมแนะนำให้เก็บพระสวยพี่
อา ใช่ ก็เพิ่งรู้
คือเราเก็บพระสวยอะได้เปรียบ
เลยต้องปล่อยออกหมดเลย
คือเราซื้อเช่าแพงหน่อยพี่ แต่เราขายได้แน่นอน ใช่ผมเพจผมก็ได้
อา ได้ เห็นอยู่ครับ เนี่ยก็เลยเห็นเพจก็เลย
เพจผมพระสวยเต็มเลย
ก็เลยทักมาเนี่ยครับ ตอนแรกเล็งเห็น เห็นอยู่ครับ ก็เลยทักมา
เพจผมพระสวยเต็มเลยนี่แกะได้สององค์แล้วครับ ก็เหลืออีก <laughs> นิดนึง นี่นะครับ แล้วก็ได้แกะทองออกเรียบร้อยนะครับ ก็ปรากฏว่าแท้หมดนะครับ อ่า แท้หมดแต่พระก็อาจจะสภาพใช้มานิดนึงนะพี่ๆก็แท้หมดนะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถนะครับ ส่งรูปมาทางเพจหรือทางไลน์ได้เลยนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นลักษณะนะครับ ก็แท้อยู่ไม่ต้องแกะตรงนี้สภาพดีนะครับ อ่าตรงนี้สภาพดีเลยนะครับเดี๋ยวคุยเรื่องราคาพี่เขาก่อน มันเหรียญมันจะได้สิบใช่ไหม
อา ใช่ เข้าใจ
ผมขอเหรียญละเก้า
อา
มันมันหย่อนหน่อยคือผมอะไปออกได้เต็มที่ผมออกก็ได้เต็มที่สิบขอเหรียญละเก้าอ่ะเหรียญละเก้านะ
อาเข้าใจ อา เดี๋ยว 9 ได้
อันนี้
ที่ขอไว้ 49 ได้ไหม?
สี่สิบเก้า
ขอ 2,000
สิบเจ็ดได้ไหม
48 แล้วกัน 1,000
แปดโอเคคิดตั้งก่อน
คนละครึ่งทาง
ขอบคุณครับ
ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า
เก้าห้าสี่สิบห้า
สี่ห้า
บวกสี่สิบแปด
เก้าสิบสามก็วันนี้เรียบร้อยนะครับ ได้เช่ากับพี่เขาเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปโอนตังค์แล้วก็ขอลาแค่นี้นะครับ อ่า วันนี้สวัสดีครับ